ไปค่ะ มีคนทั้งทำงานหน้ายุ่งๆอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ในห้องนี้จะเต็มไปด้วยต้นฉบับหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นค่ะ และภารกิจของต่อก็คือไปตามหาต้นฉบับโดราเอมอนค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
มาตามหาต้นฉบับโดราเอมอนนะคะ
อ๋อ นี่เลยค่ะ ไหนล่าสุดค่ะ
นี่คือต้นฉบับเล่มล่าสุดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เล่มล่าสุดค่ะ
เรื่องอะไรคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นโดราเอมอนนะคะ The Movie ตอนสงครามเงือกใต้สมุทรค่ะ
The Movie คือเหมือนกับภาพยนตร์เรื่องยาว เป็นโดราเอมอนเรื่องยาวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อืม
ที่เอามาสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน
ค่ะได้มาเป็นเล่มแบบนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
นึกว่านึกว่ามันเป็นไฟล์ดิจิตอล
ใช่ค่ะ อ๋อ <laughs> เราก็คาดหวังว่าเราอยากได้ไฟล์ดิจิทัลนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโดราเอมอนปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันจะยากมาก เขาจะไม่ค่อยให้ดิจิทัลไฟล์มา
เหรอคะ เนชั่นเอาโดราเอมอนเข้ามากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ก็ประมาณ สิบหก ปีได้ค่ะ
สิบหกปีได้
ครั้งแรกที่เราได้ลิขสิทธิ์มาทำก็เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ ยังมีต้นฉบับโดราเอมอนรุ่นแรกๆที่นำเข้ามาไหมคะ อยากเห็นเป็นขวัญตาซะหน่อย
อ๋อ <laughs> ก็ยังพอมีค่ะ แต่มันค่อนข้างเก่านะคะ
ค่ะ ต้นฉบับของแท้ดั้งเดิมเก่ามาก หอมกลิ่นกระดาษเก่า โอ้โห อันนี้รุ่นคลาสสิก
ค่ะ
ที่เป็นโดราเอมอนจบในตอนนะคะ ทั้งหมดมี สี่สิบห้า เล่ม อันนี้เล่ม สี่สิบสาม และเมื่อเราได้ต้นฉบับหนังสือการ์ตูนแบบนี้มาแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กว่าจะออกมาเป็นการ์ตูนภาษาไทยได้ต้องทำอะไรคะ
เริ่มจาก อ่า เราจะส่งเล่มหนึ่งเนี่ยนะคะ ส่งให้นักแปลแปล
ค่ะ
นะคะ อีกเล่มหนึ่งก็คือเราจะเขียนเสียงทำอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กราฟิกเอาไปฉีกตัดสแกน แล้วก็เขียนเสียงตามนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
กว่าที่หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นหนึ่งเล่มจะกลายเป็นหนังสือการ์ตูนไทยได้ จะต้องประกอบด้วยคนทำงานที่มีหน้าที่หลักสี่คน คือบรรณาธิการกำกับดูแลตรวจสอบทั้งเรื่อง นักแปลแปลจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทย เจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์กราฟิก ดูแลรักษาลายเส้นการ์ตูนให้เป็นไปตามต้นฉบับเดิม และคนวางบทที่จะใส่ตัวหนังสือภาษาไทยแทนภาษาญี่ปุ่นในบอลลูนคำพูดของตัวการ์ตูนค่ะตอนนี้ได้ต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวตามต้นฉบับไปดูกันค่ะว่าขั้นตอนเปลี่ยนจากต้นฉบับภาษาญี่ปุ่น ให้เป็นต้นฉบับการ์ตูนภาษาไทยนั้นทำอย่างไรค่ะ เมื่อต้นฉบับถึงมือก็ต้องตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของจำนวนหน้า จากนั้นต้องตัดใจลงมีดกรีดสันกาวที่ปกเพื่อแยกการ์ตูนออกเป็นแผ่นๆ แล้วสแกนเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ จากนั้นจึงจะสามารถเปลี่ยนภาษาในต้นฉบับได้ทีละช่อง ทีละหน้า เพราะฉะนั้นกว่าจะได้ต้นฉบับการ์ตูนแต่ละเล่มจึงใช้เวลาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลังจากเปลี่ยนแปลงต้นฉบับจากภาษาญี่ปุ่นให้กลายเป็นภาษาไทยครบทุกช่องเต็มทุกหน้าแล้ว จะต้องให้บรรณาธิการตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดอีกครั้งค่ะ นี่คือตรวจต้นฉบับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วต้นฉบับจะไปไหนต่อคะ
ไปโรงพิมพ์ค่ะ
ไปโรงพิมพ์
ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ตามไปที่โรงพิมพ์นะคะ จะได้เห็นหน้าตาของโดราเอมอนฉบับภาษาไทยก่อนใครเลย แม้ว่าจะเป็นฉบับภาษาไทยแล้วนะคะ แต่ว่าสไตล์ของการ์ตูนญี่ปุ่นนั้นก็จะต้องเปิดย้อนหลังกลับด้านกับหนังสือไทยค่ะ ปกอยู่ตรงนี้ นอกจากหนังสือการ์ตูนแล้วโดราเอมอนยังเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเพียงไม่กี่ตัวที่กลายเป็นภาพยนตร์เรื่องยาวฉบับภาษาไทยมายาวนานนับสิบปีอีกด้วย โดยมีบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการการ์ตูนไทยชื่อ Rose Media and Entertainment เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในปัจจุบัน คุณโรสคะทำไมได้ตัดสินใจเลือกภาพยนตร์โดราเอมอนมา ทำในเมืองไทย
ก็ก็เป็นหนึ่งในมุมที่ที่เราดูแล้วเรารู้สึกยิ้มได้
ค่ะ
happy ได้
อืมอืม
แล้วก็เสริมสร้างจินตนาการได้
ค่ะ ขั้นตอนการนำเข้าจะคล้ายกับหนังสือการ์ตูน คือได้ต้นฉบับเป็นฟิล์มหนังภาคภาษาญี่ปุ่นเข้ามา พร้อมกับบทภาพยนตร์ ใบปิด และโปสเตอร์ต่างๆ ภาคภาษาญี่ปุ่น ซึ่งทีมงานของโรสจะต้องมาแปลและดัดแปลงเป็นภาษาไทย แต่จะต้องไม่ผิดเพี้ยนทั้งเนื้อหาและอารมณ์ไปจากต้นฉบับเดิมอย่างเด็ดขาด แต่สิ่งที่แตกต่างและเป็นหัวใจที่ทำให้โดราเอมอนภาคภาษาญี่ปุ่นกลายเป็นโดราเอมอนขวัญใจชาวไทยมายาวนานไม่เปลี่ยนแปลง คือทีมพากย์การ์ตูนโดราเอมอน ซึ่งเป็นทีมพากย์ชุดเดียวกับตั้งแต่ยุคแรกจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เฮ้ยเจ็บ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 
นี่เจ้าเนี่ยเลิกสนสักทีได้ไหมบ้าจริงๆเลย
ปล่อยฉันนะนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวปล่อยเลยเนี่ยเหรอดูเรื่องดาบเงินในตำนานได้ยังไง
ถ้าฟังแต่เสียงนะคะแล้วก็ไม่ต้องมองเข้าไปในห้องนะคะจะเหมือนโดราเอมอนกับเพื่อนๆวิ่งเล่นเจี๊ยวจ้าวอยู่ในห้องนี้จริงๆเลยค่ะ
อุ้ยออกมาแล้วตัวหนังสือแล้วออกมาแล้ว
คำตอบนั้นก็คือดูเหมือนว่าจะซ่อนอยู่ในเบียร์ คือสร้างวัตถุเนี่ยไม่ได้
เราเริ่มพากย์การ์ตูนโดราเอมอนกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ
ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นพากย์จาก
จากทีวีซีรีส์
ทีวีซีรีส์
ครับ
ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลยค่ะทีมพากย์มีกี่คนคะ
มีสี่คนเท่านั้นเอง
สี่คน
ครับมีผมเป็นใจแอน
ว่าแต่ว่าญาติเซเนโอชื่อปลาโอเหรอชื่อพิลึกแฮะ
คุณจันทนาเป็นโดเรมอน
ไปก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
คุณสัสนีเป็นโนบิตะ
โดราเอมอน รอด้วยรอด้วยฉันเกรงใจนะไม่ดีกว่านะ
หาข้อสรุปไม่ได้เลยนะครับ
อยากดำน้ำใช่ไหมเล่า
เย้ เฮ้ยเราจะไปไหนดีอะปลาเราดีมะหรือว่าฮาวาย
นี่โนบิตะคุงคนอย่างฉันน่ะไม่เล่นอะไรเด็กๆพันนั้นจะบอกให้นะโจรสลัดหน่อย
ในความรู้สึกความผูกพันระหว่างตัวน้าต่อยกับตัวใจแอนนะคะ
มันผูก
เป็นผูกพัน
มันผูกพันกันมากนะครับก็ ยี่สิบแปด ปีกับเขานะครับยี่สิบแปด ปีเขารู้สึกเราโตมาพร้อมเขาแก่ไปพร้อมเขาแต่ตัวเขายังไม่แก่นะครับพอเห็นตัวเขามันก็เหมือนมีความรู้สึกเป็นตัวเราอย่างเงี้ยมันเห็นปุ๊บมันรู้แล้วมันเป็นเราเราเป็นมันนะครับ
เอาแล้วนะต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็ใช้นี่เลย
น่าสนุกจังเลยฮะ โอ้โหสุดยอด
พอได้ยินเสียงเพลงของกล่องดนตรีนี่แล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะอยากกลับบ้านทันที
หลังจากใส่ชีวิตชีวาเป็นภาษาไทยให้กับตัวการ์ตูนการ์ตูนโดราเอมอนฉบับภาพยนตร์เรื่องสงครามเงือกใต้สมุทรก็เดินทางสู่สายตาคนไทยค่ะ
แล้วการที่เราเราดูโดเรมอนนี่มันให้อะไรกับเราบ้างไหม
ให้สาระความรู้ความคิดมากมายหลายอย่างเลยครับ
ถ้าตัวเองไม่มีโดเรมอนดูได้ไหม
ไม่ได้
เห็นโดเรมอนตั้งแต่เด็กๆฮะตอนนี้ก็ มีลูกเด็กๆก็อยากให้มี สืบทอดโดเรมอนให้ต่อๆไปนะครับ
มันเป็นทีมไม่ใช่โดเรมอนมันเป็นทั้งทีมของโดเรมอนมันเป็นสัญลักษณ์ของเด็กๆเลย มันสอนทุกตอนมันสอนให้รักธรรมชาติสอนให้รักเพื่อนฝูงสอนให้รักพ่อแม่และสิ่งชีวิต เป็นการ์ตูนเรื่องเดียวที่ยังคงอนุรักษ์ยุค ห้าสิบ หกสิบ อยู่นี่นะครับที่มันกินใจ
แม้ว่าวันนี้จะมีการ์ตูนให้เด็กๆได้เลือกชมมากมายนะคะ แต่ตราบใดที่โดราเอมอนยังคงสร้างจินตนาการอันบรรเจิดให้กับเด็กๆ ยังเป็นเพื่อนสนิทที่เด็กๆฝันอยากมีมากที่สุด มิตรภาพของโนบิตะและผองเพื่อนก็ยังคงเป็นเหมือนกระจกเงาให้กับเด็กทั้งโลก และโดราเอมอนยังคงเป็นการ์ตูนสีขาวที่ปราศจากความรุนแรง ไม่ว่าคนดูจะเติบใหญ่ไปแล้วสักกี่ปี แต่ สี่สิบ ปีของโดราเอมอนก็จะยังคงเป็นขวัญใจเด็กๆได้เหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห
ยิ่งดูแล้วก็ยิ่งหลงรักโดราเอมอนมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็อยากมีโดราเอมอนเป็นเพื่อนจังเลยค่ะ
อืม
ส่วนผมนะครับ อยากได้กระเป๋าวิเศษของโดราเอมอนมากกว่านะครับ มีของวิเศษเต็มเลยครับ
ค่ะ
โอ้ใช่แล้วนะครับ แต่ว่านอกจากกระเป๋าวิเศษที่ก้องอยากได้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้นะครับครองใจผู้คนมายาวนาน
ครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาอันบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็มิตรภาพระหว่างเพื่อนครับ ที่ไม่ว่าในยุคใดสมัยใดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอครับ
และกลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจได้ใหม่นะคะ ในรายการกบนอกกะลาทุกวันศุกร์สองทุ่มสี่สิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวโดยผ่านกระจกลงไปข้างล่างค่ะ โอ้โหเสียวมากอ่ะ เฮ้ย ไม่ตกหรอกค่ะ แต่ว่าน่ากลัวสุดๆ โอ้ เสียวมาก คงครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยที่จะมีโอกาสได้เจอนักเขียนแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอกันนิดนึงค่ะ
心の中いつもいつも描いてる。
ขอบคุณค่ะ
世界地図空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けて。